สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเนาะนะคะสวนบอนสีเล็กๆ อยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เปิดคลิปมาก็พามาดูไม้นอกตู้ก่อนเลยนะจ๊ะ พามาชมไม้นอกตู้ก่อนเลยเนาะวันนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนวันนี้ไม้ ต้นใหญ่นะคะพี่ๆค่ะแจ้งพี่ๆก่อนเลย ไม้กระถางใหญ่บางต้นเป็นฟอร์มกอ มีทั้งยักษ์มีทั้งไก่ลูกไม้หน้าสวยๆ ฝากติดตามด้วย เปิดมาเจอกันแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องน้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเราก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร ส่วนวิธีการเลือกสั่งซื้อก็จดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อแล้วโทรได้ที่เบอร์ 098 ค่ะ2650905 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ หรือจะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ค่าส่งน้องคิดเหมาจ่าย 60 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่บวกเพิ่มเนาะ ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยค่ะ โอนเงินไม่เป็นจ่ายเงินหน้าบ้านได้ แต่ขอพี่ๆอยู่รอรับของให้น้องนิดหนึ่งนะคะ อยู่รอรับของให้น้องนิดหนึ่งค่ะเนาะ แล้วก็อะไรอีกหนอจะฝากอะไรอีก <laughs> จะฝากอะไรอีกลืมนะคะ วิธีการสั่งซื้ออย่างที่น้องแจ้งนะคะ ไม่มีไลน์ก็จดชื่อบอนสีที่ต้องการ แล้วก็ยกหูโทรสั่งได้เลยนะคะ นี่พามาดูไม้นอกตู้อุ้ยอันนี้ ฟอร์มกอสวยมาก โอรสสวรรค์ค่ะพี่ๆโอรสสวรรค์เห็นไหมขนาดกระถางเดียวกัน ยังมีสี สีปูนแห้งแล้วก็สีโอรสในกระถางเดียวกันเลยนะคะ เนี่ย สวย นี่ไก่ตัวงาม ปะนี่ก็สวย ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไม้สวยๆทางนั้นเลย คัดมาให้แบบ แจ่มๆทางนั้นค่ะพี่ๆรับรองว่าถูกใจแน่นอน ยักษ์ก็มีนะ ยักษ์ก็มีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรมาแบ่งปันบ้างนะคะ ค่ะพี่ๆที่น้องบอกไว้นะคะ คือมันเป็นบอนเก่าแหละ แต่บางตัวมันยุบแล้วมันขึ้นใหม่มันก็จะเห็นฟอร์มชัดๆนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นฟอร์มชัดๆ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ชื่อว่าม่านนางพิน ใครชอบไม้กัดชมพู ชอบหวานๆน้องแนะนำ แล้วมันถึกมันทนนะคะ อยู่ข้างนอกเนี่ย ต่อเนี่ยอ่ะพี่ๆดูเนี่ย มันกัดจนแบบกัดจนทะลุใบนะคะ
ไม่ใช่ทะลุเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กัดเต็มใบนั่นแหละถูกแล้วเนี่ยเห็นป้าเนี่ยเห็นนิ้วน้องไหม
กัดเต็มใบ
อยู่ข้างหลังใบเนี่ย กัดจนขนาดเนี้ย แต่มันก็ไม่เป็นไรนะ
มันจะเหมือนโปร่งใสโปร่งใส
มันโปร่งอ่ะ แต่มันทนนะคะม่านนางพิมพ์ค่ะพี่ๆน้องมีแบ่งให้2กระถางไม้อยู่ในกระถาง6ป้าไปเอาไม้บรรทัดส่วนตัวน้องมาให้หน่อยไม้บรรทัดดั้งเดิมเราอยู่มุมตู้ท้ายโรงเรือนนะคะ
สีโปร่งใส ใช้ได้เปล่าไม่ได้ดูเลย
ไม่รู้ว่าตัวหนังสือยังอยู่ไหม
แค่นาป๋อมแปม
เหมือนจะต้องใช้วิชาเดิมนะคะ <laughs> เทียบขนาดความสูงให้เห็นเนาะต้องใช้วิชาเดิมนะคะเพราะว่าตรงนี้น้องเปลี่ยนมุมแล้วเนี่ยอันนี้คือแบบว่าคัดต้นกัดสีมาให้เลยนะคะ ต้นนี้กระถางที่1ดูไปพร้อมกันเนี่ยดูหลอดใหม่มาก็ได้ เห็นปะหลอดใหม่ก็ชมพูมาแล้วให้150แต่150ของน้องพี่เทียบนะคะ อันนี้คือความสูงนี่ เนี่ยเห็นปะ30เซนของน้องแล้วพี่ดูความสูงที่น้องได้ต้นไม้มาอ่ะวัดแค่ขอบกระถางก็ได้จากขอบกระถางเนี่ยต้นโตสูงเกิน30เซนแล้วนะคะนี่วัดจากขอบกระถางให้เลยนะ
เออวัดตรงไงวัดตรง รวมกระถางอะห้าเท่าตู้น่ะ
รวมกระถางเนี่ยเกือบ60เซนน่ะ นะ
เป็นแพ็คร้อย
เอาให้รู้ขนาดกันแบบนี้ไปเลยนะคะ150ต้นที่1ค่ะม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์ต้นที่2มีหน่อ2หน่อหน่อ1หน่อ2น้องขอ170ค่ะ ม่านนางพิมพ์มีแบ่งให้2กระถางค่ะพี่ๆแต่อันนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้มัน
อันนี้ค้างปี
นี่ไม้ค้างปีแบบยุบไปจนมันกัด
ประมาณ 3 ปีแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ผ่าต้นเนี้ย
มันกัดซะจนแบบ นะ มันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วแหละมันยุบแล้วขึ้นใหม่ เนี่ยอะ มี2กระถางค่ะสำหรับม่านนางพิมพ์ชอบต้นไหนก็เลือกได้อันนี้ไม่มีหน่อ150อันนี้มีหน่อน้อย2หน่อคนต้นไป170 บาทไซส์ขนาดความสูงใกล้เคียงกันค่ะ ที่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้มีนามว่าพระศรีสุริโยไทยน้องให้ดูมุมนี้พี่ๆจะได้เห็นทรงใบได้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็ น่าจะร้อนแหละวันนี้ <laughs> โคตกวันนี้เหมาะกับการปั่นผ้านะเธอ
ใครไม่ปั่น
<laughs> เราบอกเธอก่อนเราบอกเธอไว้ก่อน
หรือว่าปั่นอยู่
ดูนะคะพี่ๆปลายจะแหลมมากนะคะพระศรีสุริโยไทยอ่ะนี่ดูเทียบขนาดแบบนี้แล้วกันเทียบขนาดใบดูปลายใบนะคะปลายใบแหลมแบบนี้เลยพระศรีสุริโยไทยต้นนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วถ้าเทียบความสูงจากขอบกระถางมาเอาไม่เอาเอาอันนี้ไม่เอาจากพื้นเนี่ยความสูงอยู่โดยประมาณ50เซนนะคะ 40-50 เซนได้ ไซส์แม่พันธุ์พระศรีสุริโยไทยจำนวนน้อยค่ะถ้าหากันในตามท้องตลาดไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีจำนวนหากันไม่ค่อยเจอสำหรับต้นนี้นะคะโอ้โหแดงสวยมากเลยพอมาอยู่ตรงเนี้ยวันนี้น้องสู้แดดมากเลยนะบอกเลย ใบเงาสวยมาก
ขาหน้าตากแดดค่ะ
ใช่ ไม้กระถาง8นะคะน้องขอ250ค่ะพระศรีสุริโยไทยค่ะ ต่อเลยนะคะไม้กอจุกๆต้นนี้อยู่ในกระถาง5สีบุรีรัมย์ค่ะพี่ๆอ่ะดูสี เนี่ย นี่นั่งกลางแดดเลยนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นสีจริงของไม้นะคะ ฟอร์มกอเหมือนเดิมไม้กระถาง5น้องนับเองอะน้องคิดว่าน่าจะมี3ต้นในกระถาง คิดว่าต้นใหญ่อะไม่น่าจะใบดกได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นต้นเดียวไม่น่าเป็นไปได้ แต่หน่อเล็กเนี่ยใช่เลย1ต้น
ไหนมาสามต้น
มันมี3ต้นนะคะ
ชุดนี้สามต้นหมดอะปลูกอะ
ใช่3ต้น3ต้นในกระถางน้องขอที่200บาท สีบุรีรัมย์ฟอร์มกอค่ะพี่ๆให้ดูสีก่อนนี่ดู แล้วมันเป็นกอที่แบบ2ต้นใหญ่ๆใกล้เคียงกัน แล้วก็หน่อเล็กเนี่ย หน่อเล็กหน่อหนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้หน่อเล็กเห็นปะเนี่ย ก็ไม่เล็กนะก็กัดสีอยู่ อ่ะกระถางนั้นเป็นไงสวยไหม รอโตอีกไหมไหนขอดูนี่
อะไร
สีบุรีรัมย์อ่ะ แต่นั้นกระถางเล็กก็แตกมันยุบไปเนาะ
ไม่สวยยังไม่สวย
ไม่แต่ว่าสีมันสวยนะป้ามาดูดิ
สีมันสวยแต่ว่าไม่สวย
สีมันสวยมากขอดูหน่อย อันนี้ก็สีบุรีรัมย์เหมือนกันนี่ก็นอกตู้นี่ก็เพิ่งฟื้นเห็นปะ
นี่เพิ่งฟื้น
เพิ่งฟื้นนะคะ
อันนี้ยังไม่สวย
เห็นปะแต่ยังไม่ค่อยสวย อ่ะ
เอาไว้ก่อนความ
ไม่เอาไปไรมองข้ามไป
กระหย่อมกระหย่อม
เอาต้นที่แบ่งได้ก่อน ให้ไป200บาทค่ะสำหรับสีบุรีรัมย์ฟอร์มกออ่ะเทียบขนาดความสูงแล้วกัน อ่ะ จากพื้นนะคะ ขอบกระถางสูงเกิน30เซน จากพื้นนะคะ แต่ถ้าเอาวัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณ30เซนกว่าๆนิดๆนะคะ เทียบกับเอานะพี่นะน้องบอกขนาดชัดเจนขนาดนี้นะคะ ลองไปวัดขนาดดูว่าโหต้นขนาดนี้ฟอร์มแบบเนี้ยมันอยู่ประมาณไหนเนาะนะคะ อันนี้มี3ต้นในกระถางก็ตกต้นละ70เอง นะ200บาทค่ะ ฟอร์มกอสีบุรีรัมย์จ้ะพี่ต้นนี้กันต่อ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆลูกไม้แต่ว่า คือมันมีเอกลักษณ์ตรงนี้ มันไม่ใช่พริกกับเกลือนะ
ไม่ใช่
พริกกับเกลือก็ไม่กลมขนาดนี้นะ
อันนี้มันกลมแต่ไม่
แต่อันนี้มันกลมกว่า
เขาเยอะกว่าไม่เขาเต็มกว่านี้
แล้วก็เม็ดเต็มกว่า เนี่ยพี่ๆดูเม็ด
มันมีลูกไม้ลูกไม้
มันสวย เม็ดมันเด่น เนี่ย ให้เด่นกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ
ใบกลมเป็นถ้วยเลยเห็นไหม
แล้วมันใบนี่มันใบมันกลมเป็นถ้วยเลยอย่างกับไอ้นี่เลยอะหลวงปู่หินวันนี้มีหลวงปู่หินไหม
เอ้ยมีนะเดี๋ยวหาครับ
อ่ะเนี่ย ใบกลมห่ออย่างกับหลวงปู่หินเลยค่ะพี่ๆเนี่ยแล้วหน้าเม็ดมันสวยนะ
ตัวเดียวกันใบกลม
เห็นปะอันนี้ใบใหม่นะ นี่ใบเก่า ขนาดใบเก่าก็ยังสวย ไม่ใช่พริกกับเกลือนะพริกกับเกลือมันจะเป็นมนต์สวรรค์เนาะ พริกกับเกลือมันเป็นตัวแผงของมนต์สวรรค์เนาะ
ใช่
ทรงใบก็ไม่เหมือนกัน
ไม่พริกกับเกลือเขาใบไทยถ้าอยากรู้ว่า ใบกลมไม่กลมดูปลายใบเห็นไหม
เนี่ยไปใบจุดจุดไปเลย
ปลายใบเขาจะฉีก ไม่มันจะฉีกเห็นไหมเนี่ยมันกลมบุ๋มเข้าไปยิ่งกลมยิ่งบุ๋มเข้าไปมันเนี่ยดูหลวงปู่หินกับใบกลมเห็นไหม
เนี่ยไปเนี่ย สวย นี่ก็ใบกลมหลวงปู่หิน ลูกไม้ตัดมันน่าสวยนะพี่ๆอันนี้ลูกไม้ผ่าปะ มันจะเป็นลูกไม้ผ่า
น่าจะเป็นลูกไม้ผ่า
ให้ไป150ค่ะ ไม้อยู่ในกระถาง 6จากพื้นสูง30เซนจากขอบกระถางอยู่ประมาณเกือบ30เซนแบบนี้
จะไหมพี่
ต้นโตค่ะนะคะ ไม่เล็กหรอกพี่ๆเอาไป150ค่ะอ่ะหยิบหลวงปู่หินมาแล้วขายหลวงปู่หินเลย หลวงปู่หิน หลวงปู่หินมี2ต้นกับ1ต้นในกระถาง เอาขาย2ต้นก่อน2ต้นในกระถางหลวงปู่หินให้ไป วันนั้น3ต้นปะ วันนั้นเหมือนจะเป็นฟอร์มกอเนาะ
อ๋อ
180แล้วกัน อ่ะหลวงปู่หินเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะมี2ต้นในกระถางน้องอยู่ในกระถาง6น้องขอ180ต้นเดียวอันนี้ไม่แน่ น่าจะต้นเดียวแหละ ต้นเดียวน้องขอ150ค่ะสำหรับหลวงปู่หินนะ รอบที่แล้วใครไม่ทันป้าไปเอาหลวงพ่อพูนมาเลย
ตัดเกจิเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หลวงปู่หินนะคะ2ต้นในกระถางไม้กระถาง6ให้180ต้นเดียวในกระถางน้องให้150บาทค่ะเริ่มกัดสีมาแล้วเหมือนกันนะคะหลวงปู่หินกัดสีสวยนะคะแดงเต็มใบใบกลมถ้ากัดแบบกัดมากๆใบมันจะม้วนนะคะน้องไม่ได้เป็นโรคนะถ้าพี่ๆเลี้ยงไปเรื่อยๆนะมันจะม้วนแบบนี้เลยแต่อันนี้มันเป็นใบยาวเนาะแต่หลวงปู่หินจะเป็นใบกลมค่ะแต่ถ้ากัดสีเต็มใบก็ม้วนแบบนี้เลยแต่ออกแดงนะคะหลวงปู่หินจะกัดแดงเนาะมีแบ่งให้2กระถางค่ะไปเลยค่ะพี่ๆอยู่ดีๆก็ไปหยิบหลวงปู่หินงง <laughs> อีไม้ที่อยู่ตรงหน้ายังขายไม่หมดแต่ไปให้ไปหยิบหลวงปู่หินมาหยิบหลวงปู่หินแล้วเราก็หยิบหลวงพ่อพูนมาด้วยเลยนะคะ หลวงพ่อพูนต้นนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะแต่ใบดกมากไม่ต้องถูอยากจะนับใบมา10เอ้ยไม่ใช่10
ยังรีบไปไหนล่ะ
<laughs> แล้วที่10เลยใครสอนนับเลขวะ อ่ะอันนี้มี 6 อันนั้นมี6เฮ้ย
12ใบทั้งหมดอะ
ป๋าไม่ใช่อ๋อหลอดใหม่รวมใบยอดปะ
ก็ใบใหม่ไม่ รวมใบยอด ใบยอดก็13ใบ
10ป๋า11ใบ นี่ฝั่งนี้6ฝั่งนี้5 11ใบรวมใบยอด12ใบ อันนี้ฟอร์มสวย
อืม
หลวงพ่อพูนพี่ๆดูนี่สีจริงเลยนะ สีจริงๆไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนี้นั่งตากแดดอยู่นะคะหลวงพ่อพูนฟอร์มสวยๆใบดกๆเลยต้นนี้เอาไป170บาท ขายดีมากขายราคาดีมากขายดีมากบอกขายดีมาก170ต้นนี้สองต้นนี้ชื่อว่าพระรักษานะคะพี่ๆพระรักษา พระรักษาเป็นไม้สะโพกแล้วก็กระดูกน้องจะกัดชมพูแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับแดดด้วย
อืม
อยู่ที่ดินกับแดดด้วยนะคะแต่วันนี้น้องอยู่ในกระถาง6ไม้ก้านดำและสวยแน่นอนบอนใบหอกสะโพกกว้างๆน้องมีแบ่งให้2กระถางนี่ก็เริ่มมาแล้วนะ แต่อาจจะต้องแบบว่าใช้เวลาหน่อยเพราะดูจากใบใหม่เนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนาะแต่กระดูกดำมาก น้องมีแบ่งให้2กระถางให้พี่ๆเลือกคือต้นเล็กเนี่ยสีมันเปิดมาสวยกว่าต้นโตนิดนึงแต่น้องให้ราคาเท่ากันนะคะ
ต้นโตก็เปิดแล้วกำลังไล่แดด
แต่ใช่แต่ต้นโตก็เปิดแล้วเนี่ยปลากำลังมา
นั่นแหละไล่แดดแล้วเห็นไหม
แต่สะโพกกว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็ปลายแหลมๆพระรักษานะคะ ให้ไปกระถางละ180 บาทไม้จำนวนน้อยอยู่นะคะพี่ๆแต่ให้เลือกเอาแหละแล้วแต่จะเลือกนะพระรักษานะคะต้นที่1และต้นที่2น้องให้ไปในราคา180 บาทราคาดีมากวันนี้คือถ้าเจอคนอื่นส่วนอื่นข้างนอกนี่อาจจะโดนดักตีหัวได้อะบอกเลยราคาเนี้ย <laughs> ราคาเนี้ยนะพูดเลยเห็นปะ
เจ้าของก็ยังขายแพงอยู่เลย
ใช่เนี่ย180นะคะพระรักษาต้นที่1แล้วก็พระรักษาต้นที่2ค่ะให้ไปราคาเท่ากันเลยแล้วแต่จะเลือกหรือแล้วแต่ความไวของใครนะคะใครไวใครได้นั่นแหละเลือกก่อนเลย นี้ฤาษีตาไฟนะคะพี่แต่
ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มีแต่นะ ให้ดูตรงนี้ก่อน มันแผลงแล้วมันติดด่างมาเห็นปะ
ด่างทะลุใบนะ
เนี่ย
ลองพลิกหลังใบก็ทะลุใบนะ
อะไรให้ดูหลังใบก็ได้
ทะลุ
เห็นปะเนี่ยตรงนี้คือด่างเห็นปะ แล้วพี่ๆดู
ติดด่างเฉย
ดูหน้าใบตรงนี้กับหลังใบเห็นปะเนี่ยมันมาอยู่ตรงเนี้ย
นี่เขาด่างแถบเดียวด้วยเห็นไหมด่างสองใบสามใบนะ ด่างครึ่งหนึ่งแล้ว
เราก็ไม่รู้นี่เขาติดต่างหน่อยๆฤาษีตาไฟแผงนะคะน้องบอกอย่างนี้นะฤาษีตาไฟแผงแต่ฤาษีตาไฟก็คือเป็นไม้กระดูกนั่นแหละ แต่กระดูกก็มาแล้วนะ แต่กระดูกเริ่มมาแล้ว
ไม้สี
ไม่สีใช่ไหม
ใช่ไหม
สีแต่ว่ากระดูกชัด
ใช่มันก็ถูก
แต่ว่าต้นนี้เป็นแผงด่างนะคะฤาษีตาไฟแผงด่างน้องขอที่170 บาท น้องขอที่170ค่ะ ที่ต้นนี้เลยพี่ๆกาบอึ่งกาบแล้วแต่จะเรียก
ผม พาแผงมานั่นแหละ
พาแผงมานั่นแหละพาไปพามาพามาพาไป
ได้กราบ เป็นกราบเฉย
นะคะ อึ่งกาบกาบชมพูอึ่งกาบชมพูค่ะนี่เห็นปะ
ไม่ได้ร้องเป็นเป็ดนะกราบกราบ
ไม่ใช่เป็ดนะไม่ต้องกาบกาบกาบนะ <laughs> ให้ไป150 บาทค่ะ อึ่งกาบ อันนี้จะเหมือนจะกึ่งเป็นบอนแข้งก็เหมือนจะเป็นกาบชั้นเดียวก็เหมือนเนี่ยมันบอกไม่ถูกอะแต่มันอยู่ในต้นเดียวกันให้ไป150 บาทน้องอยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะต่อที่ต้นนี้ค่ะพี่ๆ เห็นหน้าแล้วรู้เลย หน้ามันบ่งบอกเลยนะคะเบญจกาย เบญจกายแต่น้องจะบอกว่า <laughs> ต้นนี้ใบดกมากต้นเดียวนะ ต้นเดียวเลยนะคะพี่ๆแต่ใบดกมากเลยน้องอยู่ในกระถาง6ขอที่190 บาทค่ะ นางยักษ์เบญจกายค่ะพี่ๆอ่ะแหวกให้ดูทุกใบเลยอ่ะรวมถึงความสูงด้วยก็ได้ความสูงรวมไม้บรรทัดสูงเกินรวมกระถางสูงเกิน30 เซนถ้าจากขอบกระถางสูง30 เซนค่ะนี่ให้ดูเห็นปะว่าจะขอบกระถางขึ้นมา อยู่ที่30 เซนขนาดใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วค่ะนี่เลย อ่ะชัดทุกตรงเลยนะคะพี่ๆค่ะเทียบให้ดูแบบอย่างนี้เลยนะเบญจกายกระถางนี้ น้องขอ190 บาทค่ะ ขอไก่ อ่ะ ที่ทำไมน้องถึงได้เอามาแบบนี้นะคะพี่ๆดูก่อนนะสองกระถางข้างหน้านี่คือไก่แก้วชาวลิตหรือว่าไก่ชาวลิตนะคะส่วนข้างหลังจะเป็นไก่ตัวงาม ให้ดูความต่างก่อนนะคะพี่ๆค่ะลักษณะการกัดสีขอบใบไม่เหมือนกันนะไก่แก้วชาวลิตจะเขียวนะคะขอบใบเขียว แต่อันเนี้ยมันจะออกน้ำตาลสำหรับไก่แก้วตัวงามนะคะสีก้านคนละก้านก้านสีสายบัวสำหรับไก่ชาวลิตไก่แก้วชาวลิตนะคะส่วนไก่ตัวงามเขียวอ่องต่องนะคะเขียวอ่องต่องนะคะพี่ๆก้านเขียว
กันเขียวกันเขียว ลูกค้างงเขียวอ่องต่อ
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องงงไม่ต้องงงน้องเรียกแบบนี้อ่ะน้องมีแบ่งให้2ต้นสำหรับไก่แก้วชาวลิตหรือว่าไก่ชาวลิตนะคะต้นที่1น้องอยู่ในกระถาง5ทั้งคู่ต้นที่1น้องให้ไปที่150 บาทสีก็มาเต็มแล้วค่ะพี่ๆสีมาชัดมาเต็มแล้ว อ่ะนี่อ่ะฉันเทียบให้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ต้นที่2ต้นโตกว่าน้องหน่อยน้องขอ170แต่สีสวยมากสีส้มเลย ส้มส้มแบบตะโกนนะคะ ไก่แก้วชาวลิตหรือว่าไก่ชาวลิตมีแบ่ง2กระถางนะต้นที่1 150ต้นที่2 170 บาทค่ะนี่ไก่แก้วตัวงามไม้นอกตู้ใบมีตำหนิอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ และ อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ตำหนิอ่ะอย่างนี้นะคะเนี่ยใบมีตำหนินิดหน่อยแล้วก็ดูดิน ดินที่ยุบไม่ต้องกลัวน้องเติมให้น้องเติมดินนะคะ ไม้นอกตู้มี4ต้นในกระถางต้นโตมั่งต้นเล็กมั่งแต่เป็นฟอร์มกอน้องอยู่ในกระถาง6แล้วหน้าสวย เนี่ยเห็นปะอันนี้คือหน้ามาเต็มแล้วนะสำหรับไก่แก้วตัวงามหรือไก่ตัวงามนะคะพี่ๆตำหนิตามที่น้องแจ้งนะคะนะระหว่างขนส่งอาจจะมีทิ้งใบไปบ้างนะคะอ้วนพารวยมาวุ่นวายค่ะ เอาพารวยออกค่ะ กระถางนี้4ต้นในกระถางน้องขอ180 บาทตกต้นละไม่ถึง50นะฟอร์มกอนะคะพี่ๆดินที่ยุบน้องเติมให้นะคะไม่ส่งไปแบบนี้แน่นอนนะคะเปลืองดินเพิ่มน้ำหนักดีกว่าเปลืองกระดาษทิชชู่ค่ะ <laughs> ใช่ไหม
ว่าม้วนละ5 บาท
<laughs> ไม่เป็นไรเติมดินเพิ่มน้ำหนักให้ลูกค้าไปไม่เป็นไรค่ะดีกว่าเปลืองทิชชู่นะคะลองคิดดูค่ะพี่ๆค่ะถ้าน้องเติมทิชชู่เต็มกระถางขนาดนี้แล้วก็นะคะ
กระดาษหนังสือพิมพ์เป็นม้วนเนี่ย
น่าจะโดนหนังสือโดนกระดาษทิชชู่ไปเป็นม้วน <laughs> หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะไก่แก้วตัวงามหรือไก่ตัวงามนะคะพี่ๆ4ต้นในกระถางน้องอยู่ในกระถาง6นิ้วน้องให้ไป180 บาทจ้า ต่อที่ต้นนี้ค่ะจตุรพักษ์ จตุรพักษ์ค่ะพี่ๆยักษ์ตับรามเกียรติ์มี2ต้นในกระถางแต่นี่มี2หรือ3เนี่ยเห็นป่ะมีหน่อน้อยมาด้วย
สามสามมีหน่อด้วย
หน่อน้อยมาด้วยแต่ว่าต้นนี้น้องไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นต้นเดียวกันแล้วแผงไหม
เดี๋ยวดูเต็มฟอร์มเดี๋ยวหาเต็มฟอร์มให้กัน ลูกค้าอยากเห็นเต็มฟอร์ม
ไม่ต้องเห็นหรอก อ่ะ ตามที่เห็นนะคะพี่ๆเนี่ยต้นนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร
ไหน
อาจจะเป็นต้นเดียวกันแต่แผงก็ได้นะคะน่าจะแหละ
นี่เต็มฟอร์ม
โอ้โห จตุรพักษ์ค่ะ ไม่ได้ขายต้นที่จับนะ
นั่นแหละไอเนี้ยแป้งป้าเยอะกว่า
ไม่ได้ขายต้นนี้นะคะขายต้นนี้ค่ะ
แต่นี่ป้าเยอะนะ
<laughs> นี่ก็ป้ายเยอะแล้วนะ
ต้นที่ขายป้าเยอะนะป้ายครึ่งใบ
ให้ไป170เนี่ยจะรวมต้นนี้ที่เป็นต้นแผงแล้วก็รวมหน่อน้อยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะไม้กระถาง5จตุรพักษ์ให้ไป170บาทยักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะ ไหนๆวันนี้ก็มีไก่ปนไปแล้วน้องขออีกสักหน่อย อันนี้เป็นไก่สมิงแดงแผงนะคะพี่ๆสมิงแดงแผง ปกติมันจะแดงกว่านี้เนาะ แต่อันเนี้ย กระดูกมันแดงแต่พื้นใบมันเป็นสีน้ำตาลนะคะไก่สมิงแดงแผงอ่ะเทียบขนาดจับขอบกระถางสูงประมาณ30เซนฟอร์มสวยๆใบดกๆนะคะชอบไม้กระดูกน้องแนะนำสมิงแดงแผงน้องให้ไป170บาทเพราะต้นมันโตนะคะพี่ๆ170ส่วน2ต้นนี้นะคะไก่เศรษฐี โอ้โหหน้าสวยมาก ไก่เศรษฐีก็อีกแบบหนึ่งนะพี่ๆไอ้3ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยเนาะป้ามาหยิบมา
ไหน
ไม่เหมือนกันเลย
อันไหน
ไก่แก้วอะไรนะ
ไก่ชาวลิตไก่แก้ว
ไก่แก้วจามรีเนี่ยกับไก่ตัวงามเนี่ยไม่เหมือนเลยเนี่ยอ่ะนี่วางเรียงอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม
ไม่เหมือน แต่ใครที่
ป้าเท้าเข้า เนี่ยเห็นปะ ไม่เหมือนกันเลยนะสองต้นข้างหน้านี่ไก่เศรษฐีนะคะ
เดี๋ยวให้เกาหัวอีกมีไก่อัมพันธ์กับไก่ฝรั่งอีกนะแต่ยิ่งไม่เหมือนกันอีกส่งใบคนเลย
ไก่ อัมพันธ์ไม่เหมือนอันนี้ไก่แก้วชวลิตนี่ไก่ตัวงาม
คล้ายกันนั่นแหละ
เห็นปะ ไม่เหมือนเลยนะ
แต่ถ้าเราเก็บทุกตัวเราจะรู้เราจะแยกได้
ใช่ถ้าเรามีทุกตัวเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันคนละแบบคนละแบบกันนะคะเอาออกไปค่ะ ไก่เศรษฐีน้องให้ไป170บาท
แต่จะเป็นเศรษฐี
ป้ากระถาง5ให้150ได้ไหมคะ แต่ต้นเท่ากันได้เลย
ไม่เป็นไรไม่แค่ใส่กันคนละกระถางเฉยๆกระถางมันหมดจนนั้นน่ะ ก็เท่ากันนั่นแหละ
อ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้มันเนี่ยเดี๋ยวใบนี้จะทิ้งใบนะหรือเปล่าจะทิ้งแหละใบเนี้ยอ่ะไหนๆก็จะทิ้งน้องเด็ดทิ้งเลย
เท่ากันนั่นแหละ
อ่ะให้170เท่ากัน
ใครไปใครได้
ใครไปใครได้เลือกเอาค่ะพี่ๆไก่เศรษฐีต้นที่1กับต้นที่2นะคะดูความสูงก็ได้เนี่ยเห็นปะ ว่าจะขอบกระถางเหมือนกันเนี่ยสูงประมาณสักเอ้ยเฮียอุ้ยขอโทษค่ะพูดไม่เพราะขอโทษค่ะพี่ๆมันเป็นคำอุทาน มันเป็นคำอุทาน170บาทเท่ากันค่ะพี่ๆกระถาง5กับกระถาง6นะคะเลือกเอาได้เลือกเอาได้เลยไก่เศรษฐีจ้ามาลูกไม้อันนี้ก็ใบหอกแบบป๋า
ไหนคะ ใบยาวใบยาว
ใบยาว
ไม่ใช่หอกพวกนี้ไม่ใช่หอก
นี่ก็แดงสวยเหมือนกัน อาจจะไม่เท่าต้นนั้นแต่สวยก็ไม่แพ้กันนะคะพี่ๆแล้วใบหนามากแล้วดูก้าน ก้านดำก้านแข็งมากแดดขนาดนี้ยังทำอะไรเขาไม่ได้อะพี่ๆสองต้นในกระถาง
อันนี้ยังไม่เท่าเลยนะ
สองต้นในกระถางนะคะ น้องอยู่ในกระถาง5ลูกไม้สายโหด บอกน้องว่าลูกไม้แดง ลูกไม้แดงใบยาว ลูกไม้แดงใบยาว นี่เห็นปะ คือกระดูกเอยสีเอยมันมาครบนะคะ แล้วดูนี่ พี่ดูอ่ะเทียบขนาดความสูงจากขอบกระถาง เห็นไหม ต้นโตๆทางนั้นค่ะ แต่ถ้าจะเนี่ยถ้าวัดจากพื้นเนี่ยเท่าๆกันเนี่ยคือ40-50 เซนนะน้องแบ่งไหมล่ะค่ะแบบต้นใหญ่ๆให้เลยนะสองต้นในกระถางค่ะ ลูกไม้ใบยาวสีแดงๆแบบนี้ ใบหนาๆก้านแข็งๆน้องขอ180 บาทค่ะ โหราคาดีมากนะพี่ๆค่ะ180 บาทเท่านั้นจ้า ใครชอบลูกไม้แดงๆพี่ๆอันนี้กัดแดงกัดแบบ กัดแดงทะลุใบเห็นปะ มองไหมมองเห็นนิ้วน้องไหมตึ้ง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 นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ แดงสวยมาก แสงแดดเริ่มย้อนแสงแล้วนี่ น้องลองให้ดูใบนี้ชัดๆนี่เห็นปะ แดงสวยแต่อันนี้จะเป็นทรง ใบยาวแต่ว่าเป็นทรงป้อมเห็นปะ ใบยาวแต่เป็นทรงป้อมบอกน้องว่าลูกไม้กอนะคะเพราะว่าต้นนี้มี2ต้นใหญ่ๆในกระถาง กับหน่อน้อยนะคะแล้วใบดกนะพี่ๆดูจากโคนต้นเนี่ยอันนี้มี2ต้นโตๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องให้ดูมุมไหนถึงจะเห็นนะเนี่ยน่าจะเห็นไหม2ต้นโตๆในกระถางพร้อมหน่อน้อยน้องขอที่250แล้วแดงแบบไม่ต้องแต่งสีไม่ต้องแต่งกลิ่นใดๆทั้งสิ้นกัดแดงทะลุใบกัดแดงแบบเต็มใบแบบนี้ไปเลยนะคะสวยมากนะคะแล้วเป็นฟอร์มกอให้แล้วอยู่ในกระถาง6แนะนำได้ไปนะคะสามารถ up size ลงเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะพี่
แปดจะพุ่งกว่านี้ถ้าใส่แปดนะ
ๆนะ
เอาใส่แปดจะพุ่งกว่านี้อีก
ถ้าใส่8จะพุ่งกว่านี้นะคะแล้วแดงสวยมาก
เพราะว่าไม้มันไม้เขาเรียกว่าไม้อะไร กึ่งกึ่ง compact กึ่งทรงใหญ่อะ
ใช่มันไม่จะว่าแบบทรง
สูงโยงเย่งก็ไม่ใช่
เทียบกับต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้สูงกว่า
เอออันนี้โยงเย่งกว่า
ใช่อันนั้นจะสูงกว่า
อันนี้ทรงเขาก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน
เนี่ยตัวนี้จะสูงกว่า
เขาเป็นเนี่ยเขาเป็นสไตล์เก่าไงไม้เขาจะ
อันนี้จะก้านยาวทรงสูงกว่าอันนี้จะกึ่งกึ่งจะคอมแพคก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย ต่างกันนะต่างกันอันนี้ ใบยาว ลูกไม้ใบยาวก้านดำ นะคะกับ ลูกไม้แดงฟอร์มกออ่ะนี่แหละนะคะกอนี้ให้ไป250ค่ะนะคะกอนี้ให้ไป 250ท้ายปิดท้ายแล้วนะพี่ๆเพราะว่าน้องอยากจะแบบว่าแพ็คต้นใหญ่ทีเดียวนะคะแต่ถามว่ากระถางใหญ่ก็ยังมีอีกนะ
บอกราคาคอร์สเลย
แต่อายุอายะไปหมดน่ะ อ่ะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันสีจริงจะออกสีส้มนะคะพี่ๆแต่ให้ดูอัตลักษณ์เขาเห็นปะ มันจะเหมือนใบพวกหนุมานเนาะเธอเนาะ มันจะเป็นใบใหญ่ใบไทยทรงรูปใบโพและใบเงาแบบนี้
น่าจะเป็นลูกหนุมาน
น่าจะเป็นลูกหนุมานกับยักษ์จำไม่ได้อะไรเป็นอะไรนะคะแต่สีมันออกส้ม เป็นส้ม ชมพูไกลๆอ่ะน้องบอกไม่ถูกพี่ดูจากกระดูกก็ได้
เขาเรียกว่าส้มโอรสอะไรส้มสี
ส้มโอรสนั่นแหละแต่พี่ดูจากกระดูกนะคะกระดูกเขาอ่ะจะออกแบบแดงพร่าๆมาเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นแดงเส้นแดงเส้นแดงวาดไปเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ยกระดูกไม่อันนี้ไม่ใช่ไม้มีชื่อนะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้
อย่าว่าเป็นลูกหนุมานไม่ใช่นะเป็นลูกไม้เป็นลูกไม้
เนี่ยดูทรงใบป้อมใบใหญ่อันนี้ก็ทำฟอร์มกอสวยแล้วแต่น้องก็ทำมาให้แล้วแหละกระถางละ3ต้น
อันนี้ย้ายได้ไปก็ย้ายขึ้นแปดไปเลย
จุกๆนี่ก็ได้ไปย้ายขึ้น8ได้เลยแล้วใบดก ใบดกค่ะ กระถางละ3ต้นหรือว่าบางกระถางจะมี4ก็ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะแถมให้ไปกระถางละ200บาทบอกว่าลูกไม้ส้มนะคะบอกว่าลูกไม้ส้มก็ได้อันนี้พี่ไปอัพไปเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะ ลูกไม้แต่ว่ามันเป็นแบบลูกไม้หน้าไม้มันไปทางบอนเก่าอะเนาะ น้องคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบนะคะน้องคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบสไตล์นี้นะเป็นลูกไม้แต่ไปทางบอนเก่านะคะหน้าส้มๆ โอรสโอรสนะคะแต่มันไม่ได้ถึงกับแสดเนาะไม่ใช่สีแสด แต่สวย
ไม่ขนาดนั้น เขาก็เรียกว่าสีแสดกันแล้วนะจริงๆก็เรียกสีแสด
ใช่ ไม่เธอสีแสดมันจะแจ๊ดกว่านี้
อ่าใช่ดอกเหมือนดอกนั่นดอกแค่แสด
เนี่ย นะคะสีสวยๆเดี๋ยวน้องหามุมดีๆให้ก่อนพี่ๆจะได้เห็นสีชัดๆนี่เห็นไหม เนี่ย สีมันจะเป็นอย่างนี้มันออกส้ม ส้มส้มชมพูชมพูนะคะส้มส้มชมพูชมพูนะเห็นปะมี2กระถาง มี2กระถางเป็นฟอร์มกอค่ะกอละ200ไม่แพงนะพี่ๆค่ะตกต้นละ30บาท <laughs> ไม้กระถาง6 up size ลง8ได้แล้วค่ะทำฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะมีแบ่งให้2กระถางชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อกับน้องนะคะที่เบอร์098ค่ะ2650905สามารถโทรได้ add ไลน์ได้หรือว่าจะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เหมือนกันค่าส่งน้องคิดเหมาจ่ายแค่60นะคะไม่บวกเพิ่มนะได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยนะคะค่าส่งตอนนี้ช่วงนี้คือมีแต่คนแบบบ่นกันระนาวนะคะว่าค่าส่งค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่เป็นไรเรายังใจสู้อยู่นะคะเรายังใจสู้อยู่นะคะพี่ๆนะ ฝากติดตามไว้ด้วยถ้าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็พี่ๆจะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ น้องฝากด้วยนะแต่ถ้าจะเจอกันแล้ววันนี้ดูคลิปแล้วยังไม่ถูกใจเลยไม่เป็นไรก็กดติดตามไว้ก่อนได้แอดไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลยครั้งหน้าเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอนะคะนะจะได้ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆค่ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีทุกๆท่านเลยจ้าสวัสดีค่ะ